หลวงพี่มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทำให้เราได้มาอยู่กับตัวเองแล้วก็มาถามตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรที่ผ่านมาในชีวิตเราทำอะไรลงไปบ้างแล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เราทำไปเพื่ออะไรในอนาคตเราอยากจะทำอะไรกันแน่ เรียนจบจากคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพอเรียนจบก็ลองมาอยู่วัดปีหนึ่งในหน้าที่อาสาสมัครได้เรียนรู้เรื่องของธรรมะแล้วก็กฎแห่งกรรมด้วยก็เลยตัดสินใจอยากจะลองเข้ามาบวชก่อนเลย พอเราได้ศึกษาธรรมะอันดับแรกนะตอบตัวเองได้แหละว่าเราเกิดมาเพื่อขจัดทุกข์ให้ตัวเองก่อนคือทุกคนก็มีความทุกข์การที่เราใช้ชีวิตโดยทั่วไปตามกระแสกิเลสในใจทำงานหาเงินหรือว่าซื้อของที่ชอบได้ทานของอร่อยมันก็อาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแต่มันคือความเพลินมากกว่าพอได้มันมาเราก็เพลินได้แป๊บหนึ่งความเพลินตรงนี้มันก็หายไปเราก็ต้องหามาใหม่พอเราเรียนรู้ที่จะขจัดทุกข์ให้ตัวเองได้แล้วเนี่ยก็อยากจะเอาสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเผยแผ่ให้ทุกๆคนด้วย กิจวัตรก็คือตื่นเช้ามาทำวัดเช้าแล้วก็รับบุญช่วยการปัดกวาดเสนาสนะทำความสะอาดในที่ที่เราอยู่กันเองเนี่ยแหละครับ ฉันเช้าแล้วก็ช่วงเช้าเราก็จะนั่งธรรมะกัน ฉันเพลแล้วก็ช่วงบ่ายบางครั้งก็จะมีพระอาจารย์ท่านมาเทศให้เราฟังเกี่ยวกับธรรมะของพุทธเจ้า ส่วนช่วงเย็นทำวัดเย็นแล้วก็ทำสมาธิแล้วจำวัดนอนแต่ว่าบางครั้งก็จะมีกิจกรรมเสริมๆมาอย่างเช่นรับบุญพิเศษจุดโคมแล้วก็ไปช่วยกัน ตั้งแต่เข้าโครงการมาได้นั่งสมาธิค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเวลาได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นแค่นั่งหลับตาเฉยๆก็มีความสุข ถือว่ามาพักใจหรือว่ามาเติมพลังใจก็ได้นะคือเหมือนมันได้มาหยุดกับอยู่กับตัวเองจริงๆแล้วก็ลองทบทวนสิ่งต่างๆว่าสุขที่เราบอกว่าสุขอ่ะมันใช่สุขหรือเปล่าทุกข์ที่เราบอกว่าทุกข์เราเคยที่จะลองไปแก้ไขมันหรือเปล่าหรือเราแค่เอาความเพลินหรือเอาเรื่องอื่นมากลบมันทั้งๆที่มันอาจจะยังอยู่กับเราตลอดไปแต่ว่าเราไม่เคยที่จะลงไปแก้ไขมันได้จริงๆเลยคือหลวงพี่มองว่าการบวชอันดับแรกคนที่ได้ประโยชน์คือตัวเราก่อนที่เราจะไปทำประโยชน์ให้ใครได้อะเราเนี่ยต้องทำตัวเองให้มีความสุขทำตัวเองให้ดีก่อนเราจะได้มีกำลังกายกำลังใจไปดูแลโยมพ่อโยมแม่เนาะไปช่วยเหลือสังคมหรือว่าไปตอบแทนคุณของพระพุทธศาสนา ตั้งใจว่าจะบวชเป็นวันต่อวันไปเรื่อยๆก็มีความสุขดีในเพศสมณะถึงแม้ว่าในทุกวันก็ยังจะต้องฝึกฝนอบรมตัวเองอยู่เสมอเรา happy ในการที่เห็นตัวเองดีขึ้นทุกๆวัน หลวงพี่ปลื้มทุกครั้งนะที่เวลาเดินไปไหนมาไหนมีญาติโยมท่านอนุโมทนาบุญกับเราการที่เราได้ฝึกฝนอบรมตัวเองในโครงการและถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สูญเปล่าไม่ใช่แค่ให้ประโยชน์แค่ตัวเราแต่ว่าญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ท่านมาเห็นหลวงพี่ไทยท่านก็ปลื้มใจทุกครั้งเราก็ดีใจที่เราได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้าง การบวชกับโครงการหรือว่าการบวชที่มีพระเพื่อนและมีพระอาจารย์ด้วยหลวงพี่มองว่าเหมือนมันจะเป็นกำลังใจให้เรามากๆในการที่เราจะฝึกฝนอบรมตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยไปจนจบโครงการเพราะว่าเพื่อนก็จะคอยช่วยเราคอยตักเตือนกันคอยช่วยเหลือกันแล้วก็การที่มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงคอยดูแลเราอยู่ตลอดหลวงพี่ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเราไม่ได้สามารถคิดสอนตัวเองได้ในทุกเรื่องการที่ท่านคอยประคองคอยแนะนำเรา มันจะทำให้เราพัฒนาได้เร็วแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ถูกต้องนอกจากนั้นมันก็ยังเป็นมิตรภาพเป็นครอบครัวที่เราได้สัมผัสก็ทำให้เรามีความสุขในการอยู่ในโครงการ สำหรับใครนะครับที่ยังรู้สึกว่ายังอยากจะพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าเรายังขาดอะไร การที่เรามาบวชเอาตัวเองมาอยู่ในโครงการมาฝึกฝนอบรมตนเองในทุกๆวัน มันจะทำให้เราเจอในสิ่งที่เรายังอยากพัฒนาเพิ่มทำให้เราเป็นคนที่สามารถจัดการทั้งอารมณ์จัดการทั้งการงานของเราได้มากขึ้นที่มาฝึกใจเถอะใช้ชีวิตข้างนอกถ้าคุณมีกำลังใจเยอะโอกาสในการประสบความสำเร็จมันก็จะเยอะมากขึ้นด้วยถ้าเราสามารถเป็นคนที่มีความสุขได้อยู่ตลอดหรือว่าเป็นคนที่จัดการความทุกข์ของตัวเองได้ดีไม่ว่าจะออกไปทำงานหรือเจอแรงกดดันขนาดไหนเราก็จะผ่านไปได้